อ่า สวัสดีครับ ฮักเด้ออีสานบ้านเฮาครับผม มื้อนี้ พาเพื่อนๆทุกคนนะครับมา เลือกซื้อพันธุ์มะม่วงนะครับผม เดี๋ยวไปปลูกไว้สวนครับ นี่ล่ะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ น้ำดอกไม้เนาะครับพี่เนาะ นี่ครับ นี่ครับพี่เจ้าของบ้านเพิ่นครับ
เอาเอามาโหลดค่ะเด้อ
ชื่อร้านหยังก่อพี่
สวนเกษตรรุ่งเรือง
โอ้ สวนเกษตรรุ่งเรืองครับผม นี่แหละครับ
อันนี้ใบมันแห้งบ่เป็นหยัง
อยู่อั่นเส้น
บ่เป็นหยัง
เส้น อั่นชยังกูลนะครับ
อันนี้
เส้นไปอำนาจครับผมนี่ล่ะ อือ ซื้อไปอย่างละต้นเบิ่งสิมี
ตัวนี้เลือกไว้อยู่ค่ะ
เลือกโลค่ะหนูเลือกบ่เป็นเดะ
เอาล่ะพี่ นี่ครับมีน้ำดอกไม้ แล้วก็สิเป็นฟ้าลั่น แล้วก็สิเขียวเสวยครับผมนี่ล่ะ มันหรือมันมีหลายพันธุ์กว่านี้บ่พี่ อยู่นี่
นี่แหละเขา
แล้วแต่สั่งได้เนาะ
แม่น
โอ้ นี่ล่ะ ครับ พี่เพิ่นจัดให้นี่ครับผม อืม เออ อยู่หั้นล่ะ เห็นอยู่ นี่ครับ ไปลองเบิ่ง อืม โอ้ มี มี มีหลักการเลือกบ่ครับ เลือก เลือกแนวใดพี่
หาเอาลำใหญ่ๆ
ค่อยโอ้ เอาลำใหญ่ใหญ่นะครับ แม่นบ่พี่ นี่ล่ะครับผม พี่ชื่อหยังครับนี่
คือฝนค่ะ
อ๋อ พี่ พี่ฝนนะครับผม ครับ
ต้นทุเรียนก็มี
สนใจก็ อั่น มาเยี่ยมชมได้ครับผม เพิ่นมีร้านกาแฟนำ อันนี้ก็ร้านกาแฟเนาะครับเนาะ นี่ในร้านกาแฟนี่เคยมานั่งอยู่นี่
ต้นกาแฟค่ะ
ฮะ นี่บ่
ค่ะ
พี่
ต้นกาแฟ
อันเดี๋ยว
อืมขายต้นเท่าใดนี่พี่
โอนเด้อค่ะ
เดือน จ้ะได้ต้นกาแฟแปดสิบ
ไป
บ่บ่ดอกเขายังบ่ได้เบิ่งบ่ได้หรอกบ่รอด
เอาให้
อืม นี่ครับผม ครับ
เอาเอา
แน่ะ
มันก็หน่อยอะก็ให้เลาเที่ยวไปเบิ่งเลาปลูกมันคือคือ
นั่นแหล้วก็ตัวเทมันคือแหล้วเนาะ
จ้างเลา
เออ เอาไปเบิ่งแหน่สิค่าน้ำมันรถว่าซั้น
เอาเอาอีกบ่
เทื่อละร้อยก็สิให้อยู่ตั่ว เทื่อละร้อยสองร้อย อ๋อ
อัน
วีโก้ที่เปิด อั่น แคปนั่นพี่ บ่ซั้น เอา เดี๋ยว เดี๋ยวผมสิเอาขึ้นดอกพี่ เอาไว้นี่ล่ะ
เอาอีกบ่จักสองต้น
เอา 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 เดี๋ยวสิเอาอีกจักสองต้นตั้งไว้นี่แหล้ว ผมเอาขึ้นให้ก็ได้ครับ เอา อันนี้ได้ ได้สองต้นเนาะพี่เนาะ มีพันธุ์หยังแหน่ครับนี่
ค่ะ นี่น้ำดอกไม้กับฝาหลัก
โอ้ สิเอาอีกอยู่ เพิ่นสิเอาอีกเท่าใด
เอาอีกเขามีเนาะ
ฮะ
เขามีอันอันนี้จักต้นอันนี้อันนี้สองเอามาอีกอันอันนี้สองต้นเนาะเอามาอีกเอามาอีกสามต้นเนาะ
ก็จ้าง เดี๋ยวสิจ้าง อั่น อั่นเพิ่นสิ
เอาเอาสามต้นเอาอันอันนี้มันหยัง
ฝาลั่นกับ
อ๋อ
น้ำดอกไม้
<laughs>
เอาเอาน้ำดอกไม้กับหยังเขียวขมิ้นแม่นบ่คะเนี่ย
เขียวเสวย
เอ้ยเขียวเสวยน้ำดอกไม้กับเขียวเสวย
<laughs>
ค่ะ
อืม
เอาน้ำดอกไม้เอามาน้ำดอกไม้สองเขียวเสวย
เอาเอาอีกสองมาร่วมกัน
รวมให้เป็นห้าต้น
โอเค
เอามาเพิ่มอีกสาม
เอามาอีกสามบ่ เอาลองเบิ่งปลูกให้มันจริงจัง บ่ศึกษา <chuckles> เออ ต้องต้องต้องใส่ปุ๋ยก่อนบ่พี่ อั่นปลูกปลูกนี่หรือ
ถ้าเรามีปุ๋ยคอกปุ๋ยเราก็ห่อ
เขาเอิ้นปุ๋ยคอกเนาะ
แม่น ปุ๋ยคอกอือ
อืม ขุดใส่ ก็สิให้แม่เพิ่นเบิ่งให้เด้อ ครับผม อืม อันนี้เป็นต้นกาแฟ ต้นกาแฟนี่มันปลูกได้ทุกสภาพดินบ่พี่
ได้ค่ะ
เนาะแม่นบ่ เออ ปลูกไว้ท่าเบิ่งแหน่เห็นหน่วยเห็นหยังมันก็มีความสุขเลย นี่นะครับ แล้วพี่เพิ่นกำลังเลือกให้ นี่บ่พี่
ค่ะ
นี่นะครับผมวิธีเลือกเลือกที่ลำต้นเนาะ
ค่ะ
นี่ครับเลือกซื้อ ลำต้นใหญ่ อืม ครับผม โอ้ พี่เพิ่นเลือก แต่ต้นดีดีให้ <laughs> ครับผม
เอา
นี่ล่ะ เอา
น้ำมะม่วงแต่ต้นนี้ก็งามอยู่เดะ
เอาใจใส่ลูกค้าดีครับผมในร้านนี้ เพิ่น ตัวนี้บ่ครับ
ค่ะ
ครับ
ยังอีก โอ้เพิ่นเอาน้ำดอกไม้อีกต้นหนึ่งเนาะให้มันเป็นแผ
นี่ล่ะครับ
แล้วรวมทั้งหมดน้ำดอกไม้ก็สิมีสามนะ
อืม
อันนี้เอามันบ่ค่ะ
ใช่ นั่นแหละ ครับผม อือ เอาให้แม่ไปปลูกนำเด้อนี่พี่บ่ชำนาญการเดะการปลูกนี่
เออ
<laughs> อาศัยเก็บกับกิน <laughs>
จ้างว่าจะถูก
เออ จ้างแล้วนี่ล่ะให้เลาไปปลูก สิจ้างว่าซั้น
แล้วอันเครื่องโอนเงินนะเอาเครื่องนั้นมา
อือ เครื่องโอนตรงนี้ เดี๋ยวโอน
ห้าต้น
หรือหรือหรือเราจะซื้อปุ๋ยไปด้วยไหม มีปุ๋ยบ่พี่อยู่นี่
อุ๊ยหนูก็บ่มี
อันก็ยังคิดถึงว่ามีอยู่
อ๋อ แต่คิดแล้วมีอยู่ อืมๆ นี่เนาะพี่เนาะ นี่ครับ นี่ล่ะ
ใส่ถุงบ่คะหรือว่าเอาขึ้นเลย
เป็นนอนมันมัน
เอา เอา เอานอนบ่พี่
แม่นค่ะต้องนอน
โอ
ย้านลม้พัดเดี๋ยวหนูถือก่อน
เดี๋ยวๆ ได้บ่นี่
เป็นสี่ร้อยบาทเนาะ
ค่ะ
แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่บ่ล่ะพี่สี่ร้อย <laughs> เออ แม่นอยู่ กสิกรนี่ครับผม โอ้ ร้านกาแฟเพิ่นก็งามดี ผม เคยมานั่งกินอยู่นะ
นี่แต่ต้นกาแฟเด้อค่ะ
โอ้
นี่มันกำลังออกหน่วย
ครับ ผมเคยมารีวิวให้อยู่นะครับเทื่อหนึ่ง อั่น อั่น ผมมานั่งกินกาแฟนะ
เหรอคะ
ครับ ช่อง YouTube อั่น ไปกดติดตามนะครับ ฮักเด้ออีสานบ้านเฮา
ค่ะค่ะ
ครับนี่ครับเจ้าของบ้านพี่ฝน
ฮะบ่บ่
ครับ
ขอเลขบัญชีศูนย์ห้าเก้า
อ่า โอเคครับผมฝากร้านพี่นะครับเด้อ
สาม
เส้นชยางกูรอุบล เอ่อ อุ อุบลอำนาจเรานี่ครับผม ฮักเด้ออีสานบ้านเฮาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
ค่ะตัวนี้จะได้
อ๋ออันนี้พี่เพิ่นแถมให้ครับผมโอ้ขอบคุณหลายๆครับพี่
ค่ะตัวนี้จะได้กินง่ายกว่า
นี่นี่เราชมพู่ครับผมพี่เพิ่นแถมให้
แม่น
ซื้อนำเพิ่นต้นอ่าต้นบักม่วง อ่าต้นเพิ่นแถมต้นชมพู่ให้โอ้ขอบคุณหลายๆครับผมฝากร้านเพิ่นเนี่ยครับเด้อนี่แหละครับ
จ้า มาแล้วค่ะ
สวนเกษตรรุ่งเรืองนี่แหละครับผม
ว่าแต่มาหาแถมทุกคน
อ๋อครับครับ
แม่น แต่มาหาแถมเลย
ครับพี่ ครับ
เพราะเว้าดีเว้าอะไรค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับพี่ครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผมครับฝากร้านนี้นะครับเด้อนี่แหละ